ไม่ทรงบัญญัติยืนยันหลักลัทธิเกี่ยวกับอัตตา ปริพาชกวัจโคตเข้าไปทูลถามว่าอัตตามีหรือทรงนิ่งเสีย ทูลถามว่าอัตตาไม่มีหรือก็ทรงนิ่งเสีย ปริพาชกนั้นได้ลุกหลีกไป พระอานนท์กราบทูลถามถึงเหตุที่ทรงนิ่งเสีย ได้ตรัสตอบดังนี้ว่า อานนท์เราเมื่อถูกวัจโคตปริพาชกถามว่าอัตตามีหรือถ้าตอบว่าอัตตามีมันก็จะไปตรงกันกับสัสสตทิฏฐิของสมณพราหมณ์บางพวก เมื่อถูกถามว่าอัตตาไม่มีหรือถ้าตอบว่าอัตตาไม่มีก็จะไปตรงกันกับอุเฉททิฏฐิของสมณพราหมณ์บางพวกเข้าอีก อานนท์ถ้าตอบว่าอัตตามีมันจะเป็นการอนุโลมเพื่อให้เกิดญาณว่าสัพเพธัมมาอนัตตาดังนี้บ้างหรือหนอ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าค่ะ อานนท์ถ้าตอบว่าอัตตาไม่มีก็จะทำให้วัจโคตปริพาชกผู้หลงไหลอยู่แล้วถึงความงงงวยหนักยิ่งขึ้นไปอีกว่า อัตตาของเราในกาลก่อนจักได้มีหรือว่าได้มีแล้วเป็นแน่นอน บัดนี้กลายเป็นว่าอัตตานั้นไม่มี ดังนี้